ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ กลิ่นหอยเธอเหมือนขี้ยางลอยพางเข้ามูกพี่บ่าว ลอยตามลมมาเหมือนมาหนาว อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นเพลงที่ฉันฟังแล้วนะถ้าฉันเป็นผู้หญิงจริงๆนะฉันจะรู้สึกเจ็บปวดมากกับการอุปมาอุปไมย และเธอคิดดูว่าของของเราเนี่ย มันจะขายได้ต่อไปเมื่อไหมในเมื่อเขาไปรีวิวแล้วว่า ของเรากลิ่นเหมือนขี้ยางอ่ะแล้วคนที่จำนวนมากมายที่ หอยเขายังขายไม่ได้อ่ะเขาจะทำอย่างไรล่ะมันค้างสต็อกอยู่เยอะแล้ว ทำไมอ่ะ ทีนี้มันเน่าจริงเลยเพราะค้างสต็อกขายไม่ออก เพราะเพลงเป็นเพลงนี้เท่ากับมารีวิวก็คือคนแต่งอาจจะเคยไป ดมมามากกว่า100หอยแล้วไปกินหอยมาแล้วแล้ว อาจจะใน100คนประมาณ60กว่าคน60กว่าเปอร์เซ็นต์กลิ่นเหมือนขี้ยางที่เขาพอจะนึกออกจริงๆกลิ่นอาจจะเหมือน ขนมห้อง กลิ่นอาจจะเหมือน บูดู กลิ่นอาจจะเหมือนวานิลากลิ่นอาจจะเหมือนเชอรี่ก็ได้ถูกไหมคะแต่นี่เท่ากับมันทำให้คนที่ ปัจจุบันหอยยังไม่มีการส่งออกไปขายได้อะมันค้างสต็อกอยู่เยอะเพราะว่าคนเกิดความไม่ไว้วางใจในการซื้อหอยมาบริโภค กลิ่นหอยเธอเหมือนขี้ยางลอยคว้างขมูกพี่บ่าวลอยตามลมมาเหมือนมาหนาวกลิ่นเหมือนแกงพุงปลา แต่เราคิดว่ามันก็หอมนะไม่นั้นคนมันเป็นของชอบเขาได้อย่างไรล่ะอันนี้เราพูดกันตามสัจธรรมความจริง